สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเลขมีที่มาแนวทางของแอดเจนเนาะจ้ะ แอดเจนพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขมีที่มาเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นให้ เพิ่นบอกว่า 563 6619 ว่าซั่น เอาไปตัดกับ 53 56 63 และ 69 เนาะจ้าพี่น้อง คันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แอดสิงห์นำโชคไม่ชอบผ่าน 8 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเน้นเบิด 81 83 87 68 38 58 98 88 และ 80 พี่น้องจ้า มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดทอนตำราพารวย 3 ตัวบนงวดที่แล้วเข้า 960 เข้าตัวโตดเนาะจ้า งวดนี้ 335 และ 935 มักกะจวดนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปลายฝันเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าแอดปลายฝันเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ 3 ตัวอยู่ที่ 315 515 815 และ 075 อันนี้คือแนวทางของแอดปลายฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่งเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้ะอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นเฮ็ดเลขวิ่งเพิ่นมาเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าชนอยู่ที่8และ9มา9เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าชนอยู่ที่9และ0อันนี้คือแนวทางเด่นบนของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะคันมากะจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเหล็กเนาะค่ะเด่นล่างอยู่ที่6ว่าสั้นเพื่อนให้68กับ62เนาะจ้ะ8ดับก็เอาคือเก่าเนาะพี่น้องคันยายไพศรีมากยายไพศรีเอาคือเก่ามื้อนี้ลงได้คลิปเดียวเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นคลิปที่2เนาะจ้ะบ่ไหวอีหลีค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าไอแล้วเก็บหน้าอกพี่น้องจ้าเหนื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าเจ็บหน้าอกก็บ่ไหวเนาะค่ะพี่น้องต้องขอโทษ FC หลายๆเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธเนาะจ้ะ ข้างล่าง68เนาะจ้ะข้างบน814ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจะไปสีถ้าเป็นคนที่ไอแล้วจะน่านจะหายยากมากค่ะพี่น้องค่ะ ไม่บ่แม่นบ่ไข้บ่หยังเนาะพี่น้องไออย่างเดียวจ้ะ บางครั้งไอจนแบบ บ่ต้องหลับต้องนอนเลยอะค่ะพี่น้องค่ะเป็นจังซี่ตลอดกินยาก็บ่หายค่ะพี่น้องต้องเซาเองเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่ค่อยเป็นพี่น้องถ้าเป็นก็เป็นโดนเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นถามมาหลายพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นที่ว่าอย่าไปสีว่า3คู่มักจัดกระจัดน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นให้เด่นอยู่ที่6 6 9 6 0และ61พี่น้องอย่าไปสีบอกว่า3คู่บ่เสียหายว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นขอมาหลายก็เลยเอามาให้ใหม่อีกพี่น้องจ้าเข้า มา เข้า60เข้าตกกลับเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มาตัวนี้เด้อพี่น้องเด่นอยู่ที่3เนาะจ้าพี่น้องจ้า37 38และ39พี่น้องงวดใหม่เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะขั้นมากะจวดจาดฝาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สามหางสามหางรวยว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดจินเนาะจ้าแอดจินงวดที่แล้ว เด่นที่สุดคือ6เนาะจ้ะเพิ่นให้60เข้า06เนาะค่ะเนาะเข้าตัวกลับเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้นที่สุดคือ4 4 4 0 4 1 4 7 4 9 3 0 3 4 3 7และ39 3ตัวเพิ่นอยู่ที่0 4 9เนาะจ้ะงวดที่แล้ว3ตัวไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเน้น4บนเนาะพี่น้องจากแนวทางแอดจินเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นแล้วเนาะค่ะชุดตัดบนเน้นแล้วเนาะพี่น้อง28 29 07 21 38และ39เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องคะแอดสตางค์ฟันมาแล้ว10บนตัวเดียวพี่น้องจ้า10บนตัวเดียว0พี่น้องแอดสตางค์ฟัน0 10บนตัวเดียวอ่ะมากระจวดเนาะจ้า10บนตัวเดียวอยู่ที่0ของแอดสตางค์เนาะจ้า หาหลักหน่วยมาหลักหน่วยเข้าเจ้าว่าอีหยังกว่าพี่น้อง6บ่ 6หลักหน่วยบ่พี่น้องเอา6เอา06ตัวเก่าพี่น้องจ๋างวดที่แล้ว06มาข้างบนบ่พี่น้องงวดที่แล้วเลขออกอีหยัง906บ่พี่น้องงวดนี้ก็สิ06คือเก่าติ10บนอยู่ที่หลัก10บนอยู่ที่0เนาะจ้ะ02เนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่แนวทางของ เอาไปใส่แนวทางของเลขวิ่งสงขลาเลยนะจ๊ะ เลขวิ่งนครปฐมอยู่ที่7 702เนาะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าหรือว่าจะ07ของแอดรัชนกอีหลีพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นของอาจารย์ภูมิ3ตัวบน5 9 7เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่9 7 7 9อาจารย์ภูมิเพิ่นให้มาหลายบ่พี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้มาหลายคันมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า เป็นไข่น่านเศร้าหลายกะงุดหงิดเจ้าของพี่น้อง เมื่อยท้อว่าอยากเฮ็ดหยังมาฮอดก็ทำงานเลยเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะแนวทางหวยชุมแพเนาะพี่น้อง084184ว่าซั่นพี่น้อง มากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เสือสร้างฟ้าเม็ดเดียว3ตัวบน850 50และ81ขั้นมากระจวดน้ำเพลินเลยพี่น้องจ้าจากแนวทางเสือสังฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนและ2ตัวบนแนวทางของอาจารย์ต่อเนาะจากงวดที่แล้วเข้า06เนาะจ้ะมาเบิ้งค่ะงวดนี้2ตัวบนอาจารย์ต่ออยู่ที่27 57 26 56 3ตัว027 026 056และ057พี่น้องจ้าเพิ่นเอา0ไว้หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะ เพิ่นเน้นอยู่ที่27 26และ56เนาะค่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์ไม่เอกว่าสันพี่น้องของแท้บ่ได้เปลี่ยนว่าสันพี่น้องค่ะอาจารย์ไม่เอกเราบอกว่าจังซี่ล่ะเด่นอยู่ที่5และ9ฟัน9เม็ดเดียว197ชอบ97 59และ90จากแนวทางของอาจารย์ใหม่เอกเนาะค่ะ2/5อุ้ยตั้งแต่ปี65พุ่นบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องปี65พุ่นเนาะนี่เนาะแต่ว่าพอ2พฤษภาคม66ก็เจ้าแก่ตัวเลขแน่นอนเลยนี่พี่น้องเนาะ ลง2พฤษภาคม65ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดจันชัยวะชัยยาวาสั่น12ชุดเต็มบนพี่น้องจ้าแคปหน้าจอยายไพ่บอได้อ่านให้เนาะค่ะแคปหน้าจอจอจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ มักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวัดดวง2ตัวบนงวดที่แล้วพองตัวบนเพิ่นว่า66ว่าสั่นพี่น้องมา06เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า38จากแนวทางบ่าวไทยหย่อเนาะจ้ะ มากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ มักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มตาขี้มา2ใบเมื่อเช้ายายไพลงอยู่ที่ช่องยายไพพากินพารวยเป็นเลข2เนาะพี่น้องอันนี้เป็นเลข3จ้ะ347เนาะพี่น้องไปกับ6เทือถ้าเป็นเบิ้ลก็334 335 336และ337ชุดรองน่าจะเป็นอยู่ที่3 379 730และ853เนาะค่ะฟันธง3มาสั่นพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะขั้นมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขซองเนาะจ้ะ14 18 74เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋าอยากจะให้บอกไว้วางซี่เนาะจ้ะ ก็บ่แม่นว่าจังซั่นดอก ในความเชื่อเนาะ แอดรัชนกเพิ่นให้เขาดีนะคะพี่น้อง307 2ตัวบนเม็ดเดียวคือ072ตัวล่างเม็ดเดียวคือ74พี่น้อง อย่างละสุดพี่น้องค่ะจวดจาดน้ำเพิ่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แอดรัชนกเรากำลังมาแห้งเนาะค่ะพี่น้องมักกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลย307พี่น้อง เพิ่นฟัน07ตัวเดียวบนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแท้เด้อว่าซั่นมาเบิงของแท้แนวทางอาจารย์กุยซอกเก่าเนาะจ้ะ อันมาเบิงพี่น้อง369 469 379 479 079 792เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่92 94 67และ79เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าข้างล่าง85 95 05และ14พี่น้อง เน้นบนอยู่ที่479เนาะจ้ะ479เนาะพี่น้องเนาะ79ข้างล่าง95และ85จากแนวทางของอาจารย์กุยซอเกาเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ล่ะของแอดรัชนกพี่น้องจ้ะ หน่วยบนแอดรัชนกเพิ่นอยู่ที่7พี่น้องเมืองหันแอดสตางฟันศูนย์มามันสิไปใส่ละพี่น้องแอดรัชนกเราฟัน703และ730เนาะจ้ะ307และ370พี่น้องตัวเดียว07แอดสตางเราฟัน0มาแอดรัชนกเราฟัน7หลักหน่วย เนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ว่าจะใดที่ยายไพ่สีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่สีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า